ก็กลับสวัสดีผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok กันเองนะผมใครที่ยอดดูไลค์น้อยๆผมรู้ว่าอยากจะเพิ่มนะผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้เลยผมได้เลยนะครับอ่าส่วนลิงก์นะผมลิงก์ผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะผมคุณก็กดลิงก์ผมเข้ามาได้เลยนะผมก็จะเข้ามาในคลิปอีเชียวนะครับผมแล้ววันนี้ผมวันนี้เราก็จะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดบน TikTok กันเองนะผมกด TikTok เลยนะครับ อ่าส่วนหมวดตรงนี้นะผมหมวดตรงนี้คุณเลือกหมวดที่คุณต้องการได้เลยนะผมมันจะเป็นต้องตามผมก็ได้นะผมตรงนี้นะครับผมอ่าวันนี้ผมจะเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดนะผมขอเป็นอันนี้แล้วกันนะครับ อ่าส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมขอเลือกเป็นอันแรกแล้วกันนะครับ อ่าส่วนลิงก์นะผมลิงก์คุณไปก๊อปที่คุณจะเพิ่มได้เลยนะผมคือทั้งหมดนี้นะครับผม อ่าคุณก็วางครับผม กำลังเสร็จแล้วผมส่วนจำนวนนะผมจำนวนตรงนี้คุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะครับผมผมขอเลือกไปร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ จะลงค่าเวลาเฉลี่ยมาให้แล้วผมแล้วค่าใช้จ่ายมาให้แล้วผมก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครยังไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้นะผมก็มีรายละเอียดทางด้านขวามาอ่านก่อนได้นะครับ ประมาณนี้ครับผมผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับเอาละผมกดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้นะสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแถบสีเขียวตรงนี้นะผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการเสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมนะครับผม ตอนนี้ยอดดูก็มีประมาณสิบเจ็ดเองนะครับผมจะขออนุญาตรีอีกทีผมว่ายอดผมจะเพิ่มไหมนะครับผมตรงนี้นะครับแต่รีไปแล้วผมตอนนี้ยอดผมยังไม่มาผมจะขออภัยด้วยนะครับผมผมไม่ทำการเสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ อ่ายอดผมก็ทยอยเพิ่มขึ้นมาแล้วนะผมตอนนี้หลังจากผมตัดภาพมานะผมอ่าก็เพิ่มมาประมาณห้าสิบหกสิบนะผมเพิ่มขึ้นไปนะครับผมก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วนะผมตรงนี้อ่าแล้วคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนขออภัยด้วยนะครับผม กราบลาผมขอบคุณครับ